จังหวัดสมุทรสงครามในอดีตมีแม่น้ำและคลองใหญ่น้อยเชื่อมโยงเป็นเส้นทางคมนาคมที่ผู้คนใช้เดินทางนำผลผลิตสู่ตลาดรวมทั้งพ่อค้าแม่ขายนำสินค้าอุปโภคบริโภคจำหน่ายถึงชุมชนริมน้ำโดยสะดวกเกิดเป็นตลาดน้ำหลายแห่งเช่นที่คลองโคนท่าคาบางน้อยบางจากและตลาดน้ำอัมพวาซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมในปัจจุบัน ความน่าสนใจของตลาดน้ำแห่งนี้อยู่ที่การรักษาโรงเรือนริมน้ำซึ่งเคยจำหน่ายสินค้านานาชนิด มีอาหารการกินที่เคยขายในเรือทั้งหวานคาวแม้จะไม่มีเสียงร้องเรียกลูกค้าเสียงแตรเรือขายกาแฟ เสียงกระดิ่งของเรือไอศกรีมและอื่นๆอีกมากมายแต่ลูกค้าก็มากันเนืองแน่น กรุงศรีร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย